เท้าความตอนที่แล้วนะครับ ตรงที่งานบ้านของ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย เมียหรือภรรยาของนายมหาทุคตะ เข้าไปหา ภรรยาของท่านเศรษฐี แล้วก็ไปถามว่ามีงานอะไรให้ดิฉันทำบ้าง เสร็จแล้ว ภรรยา ของเศรษฐี ก็ถามว่าแล้วเธอจะทำงานอะไรล่ะ ภรรยาของนายมหาทุกตาก็ตอบว่า ให้ทำอะไรฉันทำได้หมดแหละ เสร็จแล้วก็ตกลงเซ็นสัญญา เป็นลูกจ้างหนึ่งวัน อาจจะครึ่งวันด้วยซ้ำนะฮะ หนึ่งวัน บอกตำแหน่ง ออฟฟิศทำงาน อุทุกขละสาลังเนี่ยไปออฟฟิศปเวเสตวา ก็บอกว่าเออ หล่อนเข้าไปที่ โรงกระเดื่อง โรงกระเดื่องก็น่าจะเป็น โรงครัวนั่นแหละครับ อุทุกขละมันมีครกตัวเนี้ยมันเหมือนกับครกกระเดื่องครกกระเดื่องนะ ศัพท์นี้เป็นศัพท์ยากครับ แต่จะบอกว่าโรงครัวตรงๆเลยก็ไม่ได้ เพราะอุทุกขละเขาแปลว่าโรงกระเดื่อง จะมีอยู่สองเรื่องที่มีศัพท์นี้ฮะ ก็คือเรื่องบัณฑิตสามเณรที่เรากำลังแปลนี้แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็ เรื่อง กาลียักษินีในภาคหนึ่ง นะกาลียักษินีในภาคหนึ่งตรงนั้น ประวัติของ ข้าวสลาก ทำบุญสลากพัด ประวัติของสลากพัด ก็จะมีแค่สองที่ โรงกระเดื่องเนี่ยครับ เมื่อให้เข้าไปโรงกระเดื่องแล้ว นะฮะก็ ลูกน้องที่ทำงานอยู่นั้นก็นำเอาสุปปะเอากระด้ง กระด้ง แล้วก็สาก มาให้ ก็คือทำครัวดีๆนี่แหละครับ ฉะนั้นศัพท์ตรงนี้มันเป็นศัพท์ยากนะครับศัพท์ศัพท์ยาก มันเป็นไปไม่ได้ที่ที่เราจะไม่จำนะฮะ แต่ให้นึกถึงความหมายไว้ก่อน ทีนี้เมื่อนางได้งานทำ ลูกน้องของพระยาเศรษฐีก็คือบุคลังเนี่ย เอาโครงเอากระด้งเอาสากให้ พอได้อุปกรณ์ครบมือแล้วนางดีใจครับ ดีใจมาก เพราะว่าได้งานทำ แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุข ความสุขที่เกิดจากการทำงานแสดงออกมาให้นางเห็นเป็นประหนึ่ง นัจจันตีวิยะ เหมือนกับฟ้อนรำอยู่ นึกถึงศีลข้อเจ็ดไว้นัจจคีตะวาทิตะวิสูเนี่ยนัจจคีตะนัจจะเหมือนกับ ทำงานเหมือนกำลังฟ้อนรำอยู่ คือจับโน่นจับนี่มารู้สึกว่าคล่องตัวเหลือเกินคือเป็นคนที่ทำงานอย่างมีความสุขเขาก็เลยอุปมา ว่าเหมือนกับกำลัง ฟ้อนรำอยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะตุถะหัตถา ยินดีแล้วและ ร่าเริงแล้วคือนางทำงานที่ผสมไปด้วยรอยยิ้มเจอใครก็ยิ้มทักทายทำงานแล้วมีความสุขขยันขันแข็งมุ่งมั่น มันมีมันเป็นองค์ประกอบที่เกิดจากตุถะหัตถาตรงนั้นอย่างมาก แล้วงานที่ทำก็คือวีฮี โกเตติ นะวีฮีโกเตติ ซ้อมอยู่ซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลายด้วย แล้วก็โอภุนาติ ฝัดอยู่ ซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลายด้วย มันก็จะสอดคล้องกับอะไรฮะสุปปะและมุสละ สุปปะแปลว่ากระด้ง มุสละ แปลว่าสาก
ศาสตร์
เอาสากเนี่ยวีฮีโกเตติมาตำข้าวเปลือก นะตำข้าวเปลือกพอตำข้าวเปลือกเสร็จแล้ว ก็เอามุสละเนี่ยมาโอภุนาติ นะมาฝัดข้าวเปลือก นะมาฝัดข้าวเปลือก โอ้เดี๋ยวนี้หา คนที่ฝัดข้าวเปลือกนี่ ยากแล้วนะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ ก็อาจจะพอมีอยู่บ้างแต่เมื่อก่อนภาพภาพเมื่อก่อนผมยังเห็นอยู่ผมยังเกิดทันอยู่ แต่ทุกวันนี้น่าจะเริ่มยากแล้วฝัดข้าวเปลือกครับ ฝัดข้าว ดังนั้นพอเห็นภาพตรงนี้แล้วท่านก็ ก็เป็นอันว่าฉายภาพไปได้แล้วเริ่มเริ่มจับเข้าที่เข้าทางได้ ต่อมาครับ ภริยาของเศรษฐีว่างงานจัด <laughs> นางว่างงานจัดก็นั่งคุมงานอยู่ พอนั่งคุมงานอยู่ก็เห็นภรรยาของนายมหาทุกตะแบบทำงานขยัน ขยันออกหน้าออกตาเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขา นางก็เกิดความสงสัย จึงถามว่า อามะเนี่ยสาวใช้ เธอตุถะหัตถายินดีแล้วและร่าเริงแล้วอติวิยะเกินเปรียบ ทำงานด้วยความเบิกบานอย่างยิ่ง กิงนุโขการนัง มีเหตุอะไรหรือ หรือเกิดอะไรขึ้นหรือเธอจึงทำงานแบบดูมีความสุขเหลือเกิน happy ending เหลือเกิน ฝ่าย ภรรยาของนายมหาทุกตะ ก็เลยตอบว่า เจ๊ อายะ เจ๊ เอาบอกว่าเจ๊กันแล้วกันเขาเป็นเป็นภรรยาของเศรษฐีเจ๊ดิฉันเนี่ย รับจ้าง วันนี้แล้วคือทำงานนี้แล้วเนี่ยได้ค่าจ้างไปแล้ว เอาสตางค์ไปซื้อข้าวซื้อของวันพรุ่งนี้ ก็จะทำบุญเลี้ยงพระหนึ่งรูปเจ้าค่ะ <laughs> หนึ่งรูปเจ้าค่ะ อ่าก็บอกเจ๊ไปอย่างนั้น เสร็จแล้วเนี่ย ฝ่ายภรรยาของเศรษฐี เจ๊ฟังคำนั้นแล้วก็ รู้สึกว่า รู้สึกว่าปลื้มฮะปสีที่เป็นปลื้มเลย เลื่อมใสในภรรยาของนายมหาทุกตะว่าอโหอายังทุกระการิกา อโห อายังทุกระการิกา โอ้ แม่สาวน้อยโอ้ไม่ใช่ โอ้ แม่สาวน้อย ช่าง ทำสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากเสียเหลือเกิน ก็ประทับใจครับปลื้มเป็นปลื้มประสีที่เนี่ยเป็นปลื้ม พอปลื้มแล้วเนี่ย ตอนนั้นฝ่ายเศรษฐีก็เหมือนกันครับ เศรษฐีก็คุมงานอยู่นะฮะ เศรษฐีก็นั่งคุมงานอยู่ทำงานอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วตอนนี้ อ่าตอนนี้ก็คือ เศรษฐีก็ได้แบ่ง นะ แบ่งข้าวของไปให้กับนายมหาทุกตะ นายมหาทุกตะก็ทำงานเสร็จ ทารูนังผาลิตะกาเลทาฟืน ทาฟืนเสร็จแล้วก็คือทำงานเสร็จแล้วเศรษฐีก็ให้ค่าจ้าง ทีนี้ค่าจ้างที่ให้เนี่ยก็ให้พิเศษนะฮะก็คือ จัตตโสสาลีนังจัตตโสนาริโยทาเปตวา เอาข้าวสาลีสี่ทนาน ให้กับนายมหาทุกตะ แล้วก็บอกว่าสี่ทนานเนี้ย เป็นค่าจ้าง ของนายนะอายันเตพติ ข้าวสาลีสี่ทนานเนี้ยเป็นค่าจ้างของนายนะ แล้วยังไม่พออีกส่วนพิเศษครับให้พิเศษ ให้ทิปพิเศษนะ แล้วก็ยังให้อีกสี่ทนานนี้ ว่าอันเนี้ย เราพอใจ เราแฮปปี้ กับงานที่นายทำ เป็นรางวัลให้นายนะ เราให้ทิปนาย สี่ทนานอีกสี่ทนานรวมแล้วได้แปดทนาน นะพอได้แปดทนานแล้ว นายมหาทุกตะกลับไปบ้าน ก็ไปพูดกับภรรยาว่า วันนี้นี่ สามี ทำงานรับจ้างมาโอ้ได้ข้าวสาลีมาแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของผัก แล้วเธอไปหาเครื่องเทศมา ด้วยค่าจ้างของเธอก็คือภรรยาของเศรษฐีทำงานแล้วก็ได้ค่าจ้างมาเหมือนกัน อันเนี้ยก็คือ ให้เอาค่าจ้างที่หล่อนได้มาไปซื้อเครื่องเทศ เครื่องเทศทะทิเตละกตุกันกตุกะพันดานิคือเครื่องเทศ ก็มีนมส้มทะทินมส้มเตละน้ำมันกตุกะ พริกแด้ ของเผ็ดร้อนนะพริกแด้ ซื้อพริกมาให้เป็นเครื่องเทศนะ ให้ไปซื้อเครื่องเทศเสร็จแล้วเนี่ย ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีนะฮะฝ่ายภรรยาของเศรษฐีอันนี้วกกลับมาภรรยาของเศรษฐีก็ให้ทิปเหมือนกันครับ ให้ทิปอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยดูศัพท์ดิพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าดูศัพท์ยาวเหยียดเลย ได้เครื่องเทศแล้ว ยังไม่พอภรรยา ภรรยาของเศรษฐี ก็สั่งให้ลูกน้อง เอาข้าวของให้กับภรรยาของนายมหาทุกตะมีอะไรบ้างที่ให้สัพพิสัปปิกรันดกันเจวะ เนยใสหนึ่งขวด อ่าเนยใสมันมันเป็นขวดเด้อท่านพระครูณรงค์ไปอินเดียนี่เนยใสมันเป็นยังไงครับ
เป็นเป็นเป็น เป็นนมอ่ะเป็นนมเป็น
อ่าสัปปิ
คล้ายๆ
สัปปิตัวนี้แปลว่าเนยใสเนยใสหนึ่งขวด
เขาเรียกเขาเรียก อะไรนะไอ้
เหยือกหรือเปล่า
เขาเรียก เป็นเหยือกเหยือก
เอ่อ
ไม่มันเป็นแก้วเลยอาจารย์เป็นแก้ว
เป็นแก้วเป็นเหยือกอ่ะแต่การันดกะนี่แปลว่าขวดนะฮะการันดกะเนี่ยแปลว่าขวดคือเนยใสหนึ่งขวด
ฮะ อ๋อ
ทะทิภาชนะภาชนัง นมส้มอีกหนึ่งถาดภาชนังก็ไม่รู้ว่าเป็นถาดเป็นถ้วยเป็นจามเป็นเป็นชามเป็นชามก็ไม่รู้แต่อันนี้คือภาชนะครับ อ่าท่าที่ภาชนัง นมส้มอีกหนึ่งชาม กะตุกัง พริก ของเผ็ดร้อนครับอันนี้กะตุกังนี่ของเผ็ดร้อนก็คือพริกนั่นแหละครับ เสร็จแล้วก็สุทธสาลิตันดุละนาลิงก็คือทนานแห่งข้าวสาลี อันหมดจด ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงทนานของข้าวสาลีก็คือข้าวสาลีที่สะอาด ถ้าเป็นบ้านเราก็คือ ข้าวหอมมะลิอย่างดีครับ ก็เปรียบเทียบแบบนี้ก็แล้วกันเพื่อที่จะได้มาหุง นะก็ ให้เป็นทิพย์กับภรรยาของนายมหาทุกตะ ทิพย์ ทิพย์ที่ นายมหาทุกตะและภรรยาของนายมหาทุกตะได้เนี่ย รวมแล้วทั้งหมดเก้าทนานได้ข้าวสารมาเก้าทนานนะฮะได้ข้าวสารมาเก้าทนาน ซึ่งทั้งเก้าทนานนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ออกไปทำงานรับจ้างเตชายปฏิกา สองสามีภรรยา ดีใจมากครับตุถหัตถาดีใจมากว่า ได้ของที่จะมาทำบุญแล้ว ปาโตวะอุตหิงสุจึงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะเตรียมของทำบุญ ก็จบ ลงตรงนี้ครับโอ้เรื่องราวต่อจากนี้ไปนี่สนุกนะฮะ เรื่องราวตรงต่อจากนี้ไปแต่ผมไม่ได้ผมตัดออกไปเยอะเลยครับ ตัดออกไปเยอะเป็นประโยคเก่ง ท่านใดอยากรู้เนื้อหาโดยพิสดารนี้ก็ ก็ต้องไป อ่านต่อเอาเอง คือถัดจากเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าได้เวลาที่จะไปนิมนต์ รับพระมาฉันที่บ้าน ไอ้ปันดิตะปุริโสวยาวัจกรเนี่ย ไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียนรายการที่นายมหาทุกตะนิมนต์พระไว้แล้วก็ลืมนิมนต์พระไปให้ด้วย บังเอิญบังเอิญวันนั้น พระพุทธเจ้า ตรวจดูสัตว์โลกเห็นนายมหาทุกตะเข้ามาในข่ายคือพยาน แล้วก็รู้ด้วยว่าไวยาวัจกรไม่ได้จัดพระไปให้นายมหาทุกตะแล้วพระองค์ก็เตรียมที่จะไปรับบาตรกับนายมหาทุกตะ เรื่องก็จะเป็นแบบนี้ไปนะครับสนุกครับเรื่องนี้ แต่ว่าเราไม่ได้แปลแน่มันน่าเสียดายนะ ทีนี้ผมเล่าเรื่องจบแล้วผมก็จะแปล นิดหน่อยนะฮะแปลนิดหน่อย